สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ฉันอยากเล่าพาเข้าครัวนะคะ มาพร้อมวันฝนตกเลย น่าจะได้ยินเสียงฝนกันนิดนิดนึง เดี๋ยววันนี้เราจะ ชวนทุกคนมาทำข้าวผัดกุ้งไข่ข้นกันนะคะ เดี๋ยวลองไปดูค่ะว่ามีวัตถุดิบอะไรกันบ้าง เห็นหน้าเห็นตาวัตถุดิบกันแล้วใช่ไหมน่าจะหากันไม่ยากนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาทำกันเลยค่ะ ก็อันนี้เราใส่น้ำมันรอไว้แล้วเนาะน้ำมันจะได้ร้อนนิดนึงนะคะพอใส่น้ำมันร้อนเสร็จ เดี๋ยวเราใส่กระเทียมกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเอากุ้งลงไปผัดสักนิดนึงนะคะ ให้กุ้งสุกนิดนึง ผัดแค่พอสุกพอค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเอาลงไปผัดพร้อมข้าวแล้ว เดี๋ยวจะได้สุกพอดี ผัดกระเทียมให้หอมแล้วก็เหลืองก่อนนะคะ มีทริคนิดนึงสำหรับกุ้ง คือ ได้ดูคนอื่นมา เขาบอกว่าการแกะกุ้งให้เหลือเปลือกตรงหางไว้นิดนึง มันจะช่วยทำให้ ความกลิ่นของความเป็นกุ้งอะค่ะ มันเพิ่มมากขึ้น เมื่อเราเอามาผัดข้าวอะมันก็จะได้กลิ่นของกุ้งเพิ่มมากขึ้นนะคะ อันนี้เดี๋ยวใครลองเอาไปปรับใช้ดูนะ เสร็จค่ะ เหลืองดีแล้วเนาะ เราก็ใส่กุ้งเลย กุ้งที่เราเตรียมไว้แล้วนะคะ ผ่าหลังเสร็จแล้ว เหลือหางกุ้งสักนิดนึง มันอาจจะกินยากสักนิดนึงนะคะ แต่ว่ามันก็จะหอมนะ ผัดแค่พอสุกนะคะ เพิ่มรสชาติด้วยซีอิ๊วนิดนึงค่ะ กุ้งจะได้มีรสชาติหน่อยนะคะ โอเค เขา พอสุกแล้ว เดี๋ยวเราตักขึ้นไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวเรา กระเทียมที่เหลือน้ำมันที่เหลือนะคะเดี๋ยวเราเท หอมใหญ่ลงไปเลยค่ะ ลงไปผัดต่อเนาะ แล้วก็แครอทที่เราเตรียมไว้ค่ะลงไปผัดให้พอสุก โอเค พอสุกแล้วเนาะเดี๋ยวเราใส่ไข่นะคะ เดี๋ยวให้ไข่ สุกสัก 70% นะคะแล้วเราก็ค่อยใส่ข้าว ไข่มันจะได้เกาะ ข้าวนิดนึง เราใส่ไข่ลงไปแล้วนะคะไข่สุกประมาณ 70% แล้วเราก็ใส่ข้าวลงไปเลยข้าวที่เราเตรียมไว้คือข้าวไรซ์เบอร์รี่ที่ใส่น้ำตาลแล้วเนาะ ใส่ซีอิ๊วแล้วปรุงรสเรียบร้อยแล้วค่ะ ใส่น้ำตาลใส่ซีอิ๊ว มันจะได้ง่ายต่อการผัดนะคะ ข้าวของเราเป็นข้าวที่ค้าง ทั้งคืน มันจะได้ร่วนๆนิดนึงเนาะ ทริคอีกนิดของการผัดข้าวนะคะเรา ปล่อยให้ข้าว ไม่ติดกระทะสักนิดสักหน่อยค่ะเพราะว่า นี่แหละข้าวผัดเนี่ยมันต้องมีกลิ่นไม่ไหม้ของกระทะติดนิดนึงค่ะ มันถึงจะหอมนะคะทีนี้เสร็จพอใส่พอผัดจนแห้งนิดนึงแล้วนะคะเดี๋ยวเรา ใส่กุ้งเลยค่ะใส่กุ้งที่เราเตรียมไว้นะ ผัดต่ออีกหน่อยค่ะ โหหอมเลยอ่ะ สีสันมันอาจจะไม่ได้สวยงามมากนะคะ เพราะว่าเราใช้ข้าวไรซ์เบอร์รี่มันก็อาจจะดำๆนิดนึง โอเค น่าจะสุกแล้วล่ะ เราก็ใส่ต้นหอมไปเลยค่ะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ ต้นหอมอันนี้คือครึ่งหนึ่งมันจะมีต้นใช่ไหมคะ ครึ่งหนึ่ง ครึ่งโคนที่มันเป็นหัว เราก็หั่นเอาไว้ เป็นเครื่องเคียงนะคะ แล้วก็ครึ่งปลายเราก็มาใส่ตอนเราผัดนี่แหละ จะได้คุ้มค่าประหยัดแล้วก็ไม่ต้องทิ้ง เยอะค่ะ โอเค ในส่วนของ ข้าวผัดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยว เราไปดูต่อกับไข่ข้นกันเลยค่ะ เรามาดูในส่วนของไข่ข้นกันบ้างนะคะ เตรียมกระทะเตรียมน้ำมันค่ะ แล้วก็ใส่ไข่ลงไปเลย เขย่าเขย่าสักนิดนึง ใส่กุ้งนิดนึงค่ะ เราแบ่งกุ้งไว้ หน่อยหนึ่งเพื่อใส่อันนี้ ประมาณนี้ก็ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดจานกันนะคะ
จัดจานเสร็จแล้วจะได้หน้าตาออกมาเป็นแบบนี้นะคะ
เป็นยังไงบ้างคะเมนูข้าวผัดกุ้งของเราในวันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะวัตถุดิบก็หากันได้ง่ายๆถือว่าเป็นเมนูล้างตู้เย็นเลยก็ได้นะมีอะไรก็เก็บเอามาใส่ในสิ่งที่เรากินนะคะถ้าใครยังไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นทำกับข้าวยังไงลองทำข้าวผัดกันดูก่อนก็ได้ค่ะง่ายๆไม่ได้ยากเราไม่ต้องอยู่ในกรอบอย่างเดียวก็ได้คิดนอกกรอบบ้างก็ฝากกดไลค์กดแชร์ในเพจฉันอยากเล่านะคะแล้วก็ฝากกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งๆในช่องของเราค่ะเพื่อที่จะไม่พลาด การอัปเดตทุกคลิปของเรานะคะวันนี้ไปก่อนแล้วรักทุกคนอยากให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะสุขภาพดีเริ่มได้จากการรับประทานค่ะไปแล้วสวัสดีค่ะ